สวัสดีครับ First Amp Pro Audio ครับวันนี้ผมอยู่กับน้องชายก๊อตครับผมให้น้องชายก๊อต test เครื่องนะครับผม test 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 วิธี test เครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละขั้นตอนของ FB เก้า ดี รุ่นใหญ่สุดเลยอันดับแรก test ยังไงก่อนน้องก๊อตจัดเลยครับผมฮะ
ใส่หลอดทวงนะครับ
เอาหลอดไฟทวง
อ่าแม่นแม่นแม่นผม่ผมสื่อสารศัพท์เทคนิคไม่ค่อยเข้าใจครับ
อา อ่าเอาหลอดไฟทวงปุ๊บปั๊บสว่างแล้วสว่างน้อยลงนี่อ่ะไปยังไปยังต้องทวงให้อย่างไปยังทวงก่อน
เพื่อขยายมีปัญหาหรืออย่างมีปัญหามันที่ได้แก้งขึ้นมาเลยครับถ้ามีอย่างช็อตหลอดทวงมันที่ดึงกระแสแทนไว้ไว้ก่อนประมาณนั้นครับ
กระแส ครับผมก็ถ้าในตัวเครื่องมีการเสียบสายผิดหรือว่ามีการช็อตของวงจรนะครับผมก็จะลดการสูญเสียเพื่อไม่ให้เครื่องระเบิดไม่มีคราบเขม่าที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับผมมันก็จะกลายเป็นหลอดไฟสว่างแทนก็ลดการสูญเสียในวงจรอ่ะทีนี้ก็อันนี้ปกติต่อไปครับผมเช็คอย่างต่อ
นะครับเช็คสัญญาณว่าสัญญาณมาครบตั้งสอง
อืม
channel หรือเปล่าครับ
นี่นะครับ
นี่คือปกติครับ
อ่าสัญญาณไฟขึ้นปกติอ่ะนี่ที่ผมบอกกันเพราะว่ามีบางคนที่เข้าใจผิดอยู่ว่าผมไม่ได้เร่งเสียงนะครับเป็นอย่างไฟค่อยติดกับพริบตัวซิกเนี่ยเป็นไฟที่บอกสถานะของสัญญาณที่เข้าในเครื่องแล้วบางเทื่ออาจจะว่าติดเพราะว่าลูกค้าปล่อยสัญญาณมาคอยมันก็อาจจะอาจจะ
มาปกติ
อาจจะรีลงแทบจะไม่ติดนะครับถ้าไม่มีสัญญาณมันก็จะไม่ติดก็คือแบบนี้ปกติมีสัญญาณเข้าแล้วพร้อมที่จะออกแล้วแล้วลองต่อไป
เช็คเสียงดูครับว่ามาเสียงเท่ากันหรือเปล่า
นี่ อ่าลอง ลองทุกรูนะครับว่า speakon ด้านหลังมีอยู่สี่รูนะครับฝั่งละสองรูสัญญาณออกครบต่อไป test load
แม่นครับผม
อ่า
สองโอห์มครับ
เดี๋ยวมี load เดี๋ยวมี load เป็นไงพี่ป้อมมาตรงนี้หน่อยเบิ้งครับผมบ้างข้าวหลามนี่แหละครับซีโตเราก็ test ข้างละสองโอห์มบ้างข้าวหลาม เป็นไงนะท่านได้กินยังตัวไม่นะ
ยังยังเลยครับนิ่งนิ่งมากเลยครับยังไม่ได้กินอย่างชิวๆเลยครับ
<laughs> เหนียวเหนียวเหนียว เฮ้ยเฮ็ดยังอ่ะเฮ็ดยังอ่ะ
อ่าปรับ ตัดเวลามัน overload ครับ
โอเวอร์
แม่นครับ
ตัดตัก
แม่นครับถ้ามัน overload มันมันมันจะตัดขยายมันมันจะตัดการทำงานครับ
อ่า อันนี้ ตั้งค่าไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด โอห์ม หนึ่งจุดหก โอห์ม ต่ำกว่าสองโอห์มนิดนึง
อ่าประมาณนั้นครับ
อ่า อ่า
นี่
อันนี้นะน้องตั้ง เส้นกระแสแป๊บหนึ่ง นานตักแล้วครับผม กลับคืนปั๊บนี่ อ่า เป๊ะ นี่ มาตรฐาน มาตรฐานเนาะ
ถ้าหลักๆก็ประมาณนี้ครับ
โอ้
เราเก็บงานพวกที่มีปัญหานิดหน่อยครับ
อ๋อแต่ว่าเวลา test ดีคือ test โดนพอดีน้อยนึงมันบ่เวลา test มีโหลดอ่ะ
ถ้ามีท่านใดที่น่าสงสัยผมก็
คอยชี้โดนเนี่ย
แมนครับผม
อ๋อความร้อนก็ถือว่าน้อยมากนะครับผมเปิดประมาณนี้ มีอะไรอยู่วะ
เก็บงานอีกหน่อยก็เสร็จนี่ก็ก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม อ่ะเรียบร้อยแล้ว
แมนครับผม
โอ้สุดยอดเทว่ะอ่าผิดพลาดประการใดก็คือดูที่น้องก๊อตครับผมเพราะว่าเป็น คิว ซี ในการ คิว ซี ของตัวเครื่องเลยล่ะในในระบบแมนครับเป็นด้านต้องเกือบสุดท้ายครับเพราะว่าต้องมี คิว ซี รอบนึงคือตอนที่แพ็คเครื่องต้องน้องแบ็คต้องไปเช็คอีกครับเนี่ยยังถ้าน้องก๊อตปล่อยหลุดไปเมื่อกี้เนี่ยทางนี้ก็ที่ถึกจมแล้ว
แมนครับผม
ประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้คือก่อนลองสุดท้ายแล้วก็ไปหาน้องแบ็คอีกรอบนึงก็คือขันขันแท่นแล้วก็เช็ดอีกรอบนึงก่อนที่จะซีนแล้วก็ลงกองส่งลูกค้าประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม YouTube First Amp Pro Audio Facebook First Amp Pro Audio แล้วก็ TikTok ด้วยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สามารถโทรมาถามได้ว่ามีของหรือเปล่าหรือว่าร้านไหนมีไหมถามให้ได้ไหม ได้เลยครับผมโทรมาได้เลยนะครับผม Facebook ก็ First Amp Pro ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมสนใจ เอ บี ก็ดีหรือรุ่นอื่นนะครับมีหมดนะฮะยังไงก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับ
เครื่อง เครื่องหนึ่งงานเว็บเครื่องหนึ่งงานปลั๊กอิน ทุกอย่างที่เป็นเว็บ ยกเว้นเอาสีเฮ็ดแบบ